ช่องเจ็ดทำ CG ปัง จนลบตำนานเสือลอย เปิดฟีดแบ็กตอนแรก ชาติพยัคฆ์คมนักเลง เคมีพระนางโดนใจคนดู เปิดตัวแบบปังๆ ละครใหม่ ชาติพยัคฆ์คมนักเลงจากช่อง เจ็ด โดยค่ายโคลิเซียม ที่จัดละครแนวแอคชั่นแฟนตาซีฟอร์มยักษ์สู่จอทีวีแล้ว แถมงานนี้ยังทำคนดูว้าวสุด กับภาพ CG ความดุเดือดสุดมันของเหล่านักสู้สายเวท ชาติพยัคฆ์คมนักเลงนำแสดงโดยเข้ม หัสวีร์ ฮาน่า ลีวิส โหนธนากร และแก้มยานิสา ที่เปิดฉากตอนแรกก็ส่งความแฟนตาซีสายเวท บู๊สนั่นป่าอาถรรพ์ที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดสุดสยองที่เข้ามาประจันหน้า เรื่องราวของชาติพยัคฆ์เข้ม หัสวีร์ และคมนักเลงโหนธนากร สองนักเวทสายขาวอาคมพุทธคุณ แต่ต่างสังกัดปลอมตัวมาเป็นนักสืบ เพื่อสืบภารกิจลับบางอย่าง การต่อสู้ที่เต็มไปด้วยวิชาอาคม ที่เปิดฉากแรกก็เดือดบู๊สุดมัน CG ปังเหนือจินตนาการ เรามาดูฟีดแบ็กคนดูผ่านแฮชแท็กชาติพยัคฆ์คมนักเลง อี พี หนึ่ง กันเลยดีกว่า หนึ่ง เป็นละครบู๊ที่สนุกมากๆ ความมันครบรส มี comedy ด้วย ดูแล้วไม่เครียดสลับกันไป เดินเรื่องได้เร็วมากๆ CG สุดยอดมากค่ะ ช่อง เจ็ด และโคลิเซียมไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ สอง ละครใหม่ช่อง เจ็ด อย่างเฟี้ยว ตัวอะไรไม่รู้เลื้อยเหมือนงูอย่างเท่อะ มีถอดจิตไปสู้ เอาดีๆ เจ๋ง สาม ละครที่เราเคยคิดว่าถ้าไทยทำละครสายเวทต่อสู้กัน มันจะเป็นยังไง พอเขาเริ่มทำ บางคนก็มาขำ นี่ขำแค่ตัวนั้นนะ เพราะไม่รู้คือตัวอะไร สี่ ดีใจนะ อย่างน้อยก็มีคนรับรู้แล้วว่า CG ช่อง เจ็ด พัฒนาแล้ว เปิดใจและลบอคติเถอะ ลบภาพ CG เสือในตำนานนั้นทิ้งไปนะ ห้า สนุกมากเลยค่ะ ความมันครบรส มี comedy ด้วย ดีมากๆเลยค่ะ สลับกับบู๊เดินเรื่องได้เร็วน่าติดตามมากๆค่ะ ที่สำคัญพี่ชาติหล่อมากๆ CG อลังการงานสร้างมากๆค่ะ โคลิเซียมและช่อง เจ็ด ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ หก ตามไปดูมา สนุกพระเอกมีวิชาอาคม กูชอบมาก ต่อยแล้วมีภัย มียันนารายทรงครุฑขึ้นมาด้วย คาดเอาจอมใส่เวทแบบไทย ใครจะขำก็ขำ นี่ว่ามันขายได้ เจ็ด แก้บทโทรทัศน์หน่อย เราว่าได้เลยนะ ไอเดียอะไรต่างๆดีเลย ชื่นชมช่อง เจ็ด ในเรื่องบทละครมาก หลากหลายกว่าช่องอื่นๆเยอะ อยากให้พัฒนาต่อไป แปด เปิดเรื่องมา CG ก็คือปังมาก สนุกมากครบรส มีทั้งการบู๊ตลกดราม่าครบรสจริงๆ ภาพดูดีสวยเนียนกริบ ดูแล้วไม่น่าเบื่อ นักแสดงสวยหล่อทุกคนเลย สุดท้ายนี้คือพี่ชาติหล่อมาก เก้า บอกตรงๆ ตอนแรกไม่คาดหวังว่าจะสนุก แค่จะปล่อยจอยๆ แต่พอดูแล้วอย่างแรกคือภาพสวย พี่ชาติหล่อทุกฉาก ตัวละครเยอะเหมือนเดิม แต่ก็พอรับได้ตามเรื่องราวที่เดินไปเรื่อยๆ สิบ รีวิววิชาติ อี พี หนึ่ง บทสนุกไม่ซับซ้อน แอบมีบทฮาๆด้วย เดินเรื่องไว CG ไม่ขี้เร ภาพสวยพระนางเคมีดีงาม หน้าไม่หมองคล้ำ ที่สำคัญพี่ชาติหล่อ เทหุ่นดีมาก